วันนี้มีเสียงจากสมาชิกฌกสอสมดังมาไกลๆว่า จะหักอะไรอีก ยี่สิบห้า บาทคืออะไร สองร้อยสอง บาทล่ะคืออะไร เงินผู้พิการของฉันก็ถูกหักด้วย วันนี้หมอชาติมีคำตอบครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติมาตอบคำถามของสมาชิกฌกสอสมกันนะครับ ที่ถามว่าหัก ยี่สิบห้า บาทนั้นคืออะไร ยี่สิบห้า บาทนั้นก็คือค่าบำรุงนะครับ ค่าบำรุงฌกสอสมปีละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ บางคนก็บอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วก็ถูกหัก ยี่สิบห้า บาท มาเดือนนี้ก็ถูกหักอีก ยี่สิบห้า บาท เดือนที่แล้วนะครับเป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราเข้ามาตอนปลายปีก็จะถูกหักนะครับ ปี หกสาม และพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มกราเป็นต้นมา เราก็มาหักอีก ยี่สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปหักอีกครั้งหนึ่งนู่นนะครับ ปี หกห้า นะครับ เราก็หักอีก ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วที่ถามว่า สองร้อยสอง บาทนั้นคืออะไร หักฉันอีกทำไมนะครับ คำตอบก็คือหักย้อนหลังเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สองร้อยแปด บาทนะครับ ที่จริงแล้ว แต่ว่าถ้านึกไปแล้วนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ เราหักล่วงหน้าไว้ สองร้อย บาท จำได้ไหมครับ เราหักเดือนกันยายนนะครับ ที่มีเงินเข้าสองยอด เอ่อ เดือนตุลาคมนะครับ เรียกเก็บ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ เมื่อเราหักไปแล้ว สองร้อย บาท ก็เลยมีเงินเหลืออยู่ หก บาทนะครับ พอมาเดือนพฤศจิกายนนะครับ เงินสงเคราะห์เรียกเก็บ สองร้อยแปด บาทนะครับ หักลบกลบไปอีก หก บาทนะครับ เราก็เลยจะต้องจ่ายเพียง สองร้อยสอง บาทนะครับ ที่พูดแบบนี้นะครับ หมอชาติก็ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวนะครับ เอ่อ จะหักจากสมาชิกนะครับ เพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ เฉพาะสมาชิกที่เคยเรียกเก็บไปแล้ว แต่ว่ายังหักไม่ได้นะครับ มีอีกคำถามหนึ่งนะครับ มีเงินผู้พิการเข้า แต่ว่าฌกสอสมมาหักเอาไป คำตอบก็คือ มีเงินอะไรเข้าก็ตามนะครับ บัญชีเดียวกับฌกสอสม ตามช่วงที่ฌกสอสมเรียกเก็บนะครับ ก็จะถูกหักไปโดยปริยายนะครับ จึงไม่ได้แยกว่าเงินอะไรมาจากไหน สุดท้ายก็คือหักจากเงินบัญชีเรานั่นเองนะครับ มีคำอุทานมาดังๆว่า โอ้โห ค่าโอนอะไรแพงแท้ ยี่สิบห้า บาท คำตอบก็คือไม่ใช่ค่าโอนนะครับ ที่หัก ยี่สิบห้า บาทนั้นเป็นค่าบำรุงรายปี ยี่สิบห้า บาทครับ ที่หักล่าสุดนี่คือเป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หมอชาติอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบไปบ้างนะ แล้วก็มาคิดว่าเราน่าจะทำคลิปให้พี่น้องฟังกันดีกว่านะครับ พี่น้องก็จะได้ประโยชน์ในวงกว้างต่อไป แล้วก็พี่น้องสมาชิกฌกสอสมก็จะได้รับทราบโดยทั่วกันด้วย หวังว่าพี่น้องสมาชิกฌกสอสมก็คงจะหายสงสัยแล้วนะครับ ฌกสอสม อสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันนะครับ พี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ถ้าท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดในเรื่องการหักเงินก็เขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ช่วยแชร์ต่อๆไปให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าคำถามอะไรที่ยังสงสัยนะครับ ยังเป็นปัญหายังเป็นอุปสรรคของท่านก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ